อื้อหือ ร้อนมาก
มาทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาทำซุปมิโซะง่ายๆให้หมาน้อยกินกัน เริ่มแรกเราก็มาแช่ตัวสาหร่ายวากาเมะกันก่อนเลย ส่วนของอีกอย่างที่ผมเตรียมไว้เนี่ยจะเป็นตัวเต้าหู้ไข่ เท่านี้ตัววัตถุดิบของเราทุกอย่างเนี่ยก็พร้อมแล้ว จัดการเอาหม้อเนี่ยมาต้มน้ำให้ร้อนนะ แล้วก็ใส่ตัวหัวเชื้อซุปมิโซะของ Mr.K ลงไป ตามด้วยตัวสาหร่ายวากาเมะที่เราเตรียมไว้ จากนั้นก็ใส่ตัวเต้าหู้ไข่ลงไปนะ ต้มต่ออีกแป๊บนึงแล้วก็ใส่นารูโตะซะหน่อย จากนั้นก็ปิดฝาก็ต้มอีก 5 นาทีเนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้ว
ซุปมิโซะ อื้อหือ ร้อนมาก โอ้โห อุ๊ยแต่อร่อยนะ อื้อหือ อร่อยเนาะ ทุกคนลองเอามาใส่ดูมันเข้ากันนะ